สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ PrePlay นะครับจะมา รีวิวและแกะกล่องนะครับ แล้วก็ติดตั้งให้ดูนะครับ ในการติดตั้ง จอนะครับ ก็คือขาตั้งจอแยกนะครับ ก็คือเป็นขาตั้งแบบติดกับโต๊ะเรานะครับ ผมนี่เลย ผมสั่งมาประมาณราคา 700 ครับผมประมาณนี้เลย ผมจะมาตั้งกับจอผมก็คือจอ 24 นิ้วนะครับ นี่นะครับน้ำหนักนะครับสามารถ support ได้ 2-9 กิโลนะครับ แล้วก็สามารถใช้กับจอได้ตั้งแต่จอขนาด 21 นิ้ว ถึงจอขนาด 32 นิ้วนะครับ ในส่วนยี่ห้อเพื่อนๆก็ลองดูในคลิปผมนะครับ ก็ยี่ห้อตามนี้เลยครับ เลยขอแกะกล่องเลยนะครับ ผมไม่มีคนถ่ายให้นะ ผมถ่ายคนเดียวนะครับ ถ้าผมถ่ายยังไงมุมไม่สวยยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับ นี่ครับรองรับขนาดจอตั้งแต่ 17 นิ้วถึง 32 นิ้วนะครับ สามารถปรับได้ ก้มและเงยนะครับแล้ว สามารถปรับได้เลย การติดตั้งเดี๋ยวผมจะติดตั้งให้ดูเลยนะครับ ว่าติดตั้งยังไง นะครับ แล้วก็ออกจากกล่องเลยนะครับ นี่ครับมันบอกเลยครับระยะ ของรูหลังจอรองรับน้ำหนักเท่าไหร่ระยะปรับระยะเท่าไหร่แล้วก็แกนหมุน 360 องศาก้มเงยได้เท่าไหร่มันก็จะบอกนะครับ นี่เลยครับ ของผมคือ เป็น ตัวเดียวนะครับ ก็คือจอ ลักษณะเป็นจอ นี่ครับการออกผมจะออกเลยนะครับ ภายในกล่องนะครับ จะประกอบด้วยตรงนี้เลยนี่ เป็นอุปกรณ์ที่เราไม่ต้องหาอะไรเพิ่มครับ นี่นะครับ ภายในกล่องก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ ก็คือเราสามารถติดตั้งเลยครับผมนี่เลยครับ นี่ก็จะมี น็อตครับให้เราใช้งานครับ ก็จะมีคู่มือด้วยครับว่า A มี A มี B มี C มี D มี E มี F อย่างเงี้ยครับผมในการติดตั้ง แล้วก็สามารถดูคู่มือได้ครับนี่เลย ว่าการติดตั้งเป็นไง ส่วนผมก็ดูครับผมเพราะว่า มันก็ติดตั้งระดับที่เราก็ต้องรู้ก่อนครับผม นี่เลยครับ มันจะมีตัวรับให้เราด้วยครับ ตัวสปริงครับผมรับให้เรา แล้วก็ออกนะครับพอออกแล้วมันจะดิ้งถอดระวังนะครับผมมันจะ นี่ออกนี่เลย ตัวขานะครับผม เป็นพัสดุก็ถือว่าโอเคครับ แน่นหนาดีครับ นี่นะครับ สปอต
นี่ครับผมวิธีการนะครับเราก็เอาตรงนี้ใส่ก่อนนะครับ นี่ครับนี่ครับเราเอาตรงนี้ใส่ก่อนนะครับผมแบบนี้ปึ๊บเห็นไหมครับจะเป็นแบบนี้แล้วแผ่นรองเอาใส่ที่หลังได้ครับเอาไว้รองนะครับผมแล้วเอาแผ่นรองทับอีกครั้งนะครับ นี่นะครับมันจะพอดีนะครับผมอย่าใส่แผ่นรองก่อนนะ นี่ครับ เรียบร้อยครับผมจากนั้นก็ขันน็อตเลยครับ เรียบร้อยปึ๊บ เดี๋ยวผมจะขันให้ดูขันจากมานี้นะครับผม จากนั้นก็เอาตัวนี้ครับผมขันใส่เลย ครับขันเลยครับผม เดี๋ยวผมดูสักแป๊บนะครับว่ามันพอดีหรือไม่อ๋อโอเคครับตรงนี้เลยครับผม เอาคางที่มี Made in China ครับออกมา จริงๆแผ่นรองมันก็ใส่ทีหลังก็ได้ครับผมมันไม่ได้ยึดอะไรหรอกครับ เดี๋ยวแผ่นรองออกกันนะครับ เรียบร้อยครับผมในการต่อครับ แผ่นรองก็ใส่ทีหลังก็ได้ครับผม ผมขันน็อตให้มันแน่นกันนะครับ ต้องขันแน่นนะครับเพราะว่าจอเราเผื่อมัน ตกมาไม่คุ้มนะครับผม นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับในการต่อตอนนี้เดี๋ยวผมจะเอาตรงนี้ติดตั้งเลยนะครับมันจะมีตัวติดตั้งนะครับนี่เลยครับ เราจะปรับเอาขนาดไหนโต๊ะเราก็ถ้าโต๊ะเราขนาดใหญ่แล้วก็เอาไว้ห่างๆแต่โต๊ะผมมันไม่ใหญ่มากครับผมจะเอาไว้2รูแรกเลยนะครับก็คือตรงนี้เดี๋ยวผมขอติดตั้งเลยครับ
หลังจากนั้นนะครับผมพอเราเชื่อมตรงนี้เสร็จแล้วครับเราก็ขันน็อตตรงนี้นะครับ เพื่อทำการติดตั้งนะ นี่ขันเลยครับ เพราะว่าตัวผมวัดมาแล้วขนาดมันจะเท่านี้ นี่ขันพอประมาณครับ เอาให้แน่นๆเลยนะครับ นี่เรียบร้อยครับ จากนั้นนะครับผมเราก็ทำการติดตั้งเลยนะครับ โดยจับแบบนี้นะครับผมแล้วก็วางแผ่นรองเลยครับ ข้างล่าง นี่ครับ วางแผ่นรองข้างล่างครับ แล้วก็เอา พอก่อนสักครู่นะครับ นี่ครับเรียบร้อยแผ่นรองแล้วก็เอา วางไว้ด้านล่างก็ได้ครับผม แบบนี้ ผมขอหมุนนี้ออกนะครับ นี่ครับแผ่นรอง เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้ว นี่ครับเราก็หมุนนะครับผมให้มันตรงกัน หมุนด้านล่างนะครับ หมุนขึ้นให้มันแบบตัวยึดขึ้นนะครับ นี่ครับ ตามนี้เลยครับหมุน นี่ครับแล้วก็หมุนมันจะยึดนะครับผม แล้วก็หมุนแบบแน่นเลยนะครับ นี่ ต้องแน่นๆนะครับเพราะว่ามันจะ นี่ครับตัวยึดเราเรียบร้อยแล้วครับ นี่นะครับนี่ผมไม่ได้สั่งตัวยึดดี แล้วก็ลองโยกดูครับเห็นไหมครับว่าแข็งแรงครับ คือแรงมากนะครับผม ครับปุ๊บ นะครับก็ เป็น